สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ คลิปนี้เรามาดูสูตรลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งเป็นวันลอยกระทงนะครับ ก็มารับชมแนวทางกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปลอยกระทงกันนะครับ ก็จากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ตามสูตรนี้นะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ เราให้เลขเด่นไว้ที่ 1 กับ 2 นะครับ จับคู่ด้วย 901 นะครับ ก็จะได้ 19 10 11 29 20 21 นะครับ ผลรางวัลออก 3910 นะครับ ก็เข้าที่ 10 นะครับ ก็เข้าต่อเนื่องเป็นงวดที่ 2 นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาตามกันต่อนะครับ ในงวดประจำวันที่ 27 นะครับ ผลรางวัล 6 ตัวออก 203910 นะครับ สูตรที่ 1 นะครับ เราใช้หลักแสนนะครับ หลักหมื่นหลักพันนะครับ บวก 7 คงที่นะครับ สูตรที่ 2 นะครับ หลักร้อย 2 ครั้งนะครับ บวก 5 คงที่ สูตรที่ 1 นะครับ เราก็จะได้2บวก0เป็น2นะครับ2บวก3เป็น5 5บวก7คงที่ได้2กับ3นะครับ สูตรที่ 2 นะครับ9บวก9เป็น8 8บวก5คงที่ได้3 4 5นะครับ ก็ชนกันที่เลข3นะครับ งวดที่ผ่านมาชนกันเลข1ก็มาเลข1นะครับ วันนี้ชนกันที่เลข3นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับ เราก็จับคู่ตามสูตรนะครับ ก็จะเป็น2 3 2 4นะครับ2 5 3 3 3 4 3 5นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับถ้าชอบก็ตามกันต่อนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ2ตัวบนล่างในสูตรนี้นะครับ ก็ชอบตัวไหนเน้นตัวไหนก็เลือกเอานะครับเดี๋ยวจะลงให้อีกหลายๆสูตรนะครับก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ นี้เราไปดูสูตร วิ่งตัวเดียวก่อนนะครับ วิ่งตัวเดียวงวดที่ผ่านมาให้3นะครับก็ออก39นะครับ ในงวดนี้นะครับ9คูณ7นะครับได้63นะครับก็ได้3 0บวก0 3ครั้งแล้วก็ได้0นะครับ ก็3บวก0เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก3คงที่ได้9นะครับในงวดนี้นะครับ ก็มารอลุ้นนะครับว่า9จะมาหรือไม่นะครับ ก็มาถึงสูตร10หน่วยบน3ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาได้902นะครับเน้นไปที่หลักหน่วยนะครับก็มาที่เลข0นะครับ งวดนี้ได้อะไรนะครับ ใช้หลักร้อย1ครั้งนะครับหลักหน่วยบน4ครั้งหลัก10ล่าง1ครั้งนะครับ บวก7คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่1บวกเพิ่ม1แต้มเป็นเด่นตัวที่2และบวกอีก1แต้มเป็นเด่นตัวที่3 0บวกกัน4ครั้งก็ได้0นะครับเราก็ได้9บวก0เป็น9 9บวก3เป็น2 2บวก7คงที่ก็ได้9นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ตัวเดิมนะครับนั่นก็คือ9 0และ2นะครับ ก็ชนที่เลข9นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เดี๋ยว มีสูตรใหม่ให้นะครับ อันนี้เป็นสูตรวิ่งบนล่าง2ตัวนะครับก็แก้ไขมาจากสูตรหลัก10บวกกัน2ครั้งและบวก1คงที่นะครับแก้มาจาก เลขเด่นล่างตัว เลขเด่นบนล่างตัวเดียวนะครับ งวดที่ผ่านมาได้3กับ4นะครับผมลงในช่องเรียวนะครับ ใน Facebook นะครับเจาะให้39 30 31นะครับ49 40 41ก็เจาะตาม ชุดนี้นะครับ ก่อนนะครับ หาก่อนนะครับ ผมก็เน้นให้นะครับ อยู่ไหนดูก่อนนะครับหาไม่เจอ มีอยู่ในคลิปนะครับผมเน้นให้แต่ว่าเป็นเน้นบนนะครับ ขออภัยนะครับลืมว่าอยู่เล่มไหนนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้เป็น2ตัวบนนะครับก็คือ หาไม่เจอนะครับขออภัยด้วยนะครับ ผมเน้นให้ไปที่3930 4940นะครับก็เน้นตามนี้นะครับ ในงวดนี้นะครับ สูตรนี้ก็ได้หลัก10บนคือเลข1นะครับ ก็จะเป็น1บวก1บวก1นะครับ เท่ากับ3กับ4นะครับ ก็เด่นที่เลข3นะครับ เน้นไปที่เลข3ทีนี้เรามาดูสูตรใหม่กันนะครับสูตรใหม่ก็คือสูตรวิ่งบนนะครับมา110หน่วยนะครับ3ตัวนะครับ วิธีคิดก็ใช้หลักร้อยบน2ครั้งนะครับหลักหน่วยบน2ครั้งบวก9คงที่นะครับ4บวก4เป็น8นะครับ2บวก2เป็น4เดี๋ยวผมบวกตัวเลขก่อนนะครับ นะครับเราก็ได้งวดแรกนะครับคือ8บวก4เป็น2นะครับ2บวก9คงที่นะครับเป็น1นะครับ1 2 3นะครับผลรางวัลงวดถัดมาออก2 2 4นะครับมาที่เลข2งวดต่อมานะครับได้4บวก8นะครับเป็น2 2บวก9เป็น1นะครับ ได้1 2 3ผลรางวัลออก8 2 8นะครับเข้าที่เลข2งวดต่อมานะครับ6บวก6เป็น2นะครับ2บวก9คงที่ได้1 2 3นะครับ ออก9 3 9นะครับมาที่เลข3งวดต่อมานะครับ8บวก8เป็น6 6บวก9ได้5นะครับ ออก8 7 9นะครับเข้าที่เลข7งวดต่อมานะครับ6บวก8เป็น4นะครับ4บวก9ได้3 4 5นะครับ ผลรางวัลออก2 5 4นะครับมา2ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ4บวก8เป็น2นะครับ2บวก9ได้3 4 5ขออภัยครับ2บวก9ได้1 2 3นะครับ ผลรางวัลออก514นะครับเข้าที่เลข1งวดต่อมานะครับ0บวก8เป็น8นะครับ8บวก9เป็น7ออก473นะครับเข้าเลข7งวดต่อมานะครับ8บวก6เป็น4 4บวก9ได้3 4 5นะครับ ออก551งวดต่อมานะครับได้0บวก2นะครับเป็น2 2บวก9ที่ได้1 2 3 2เข้าหลักร้อยนะครับ งวดล่าสุดนะครับสูตรนี้คำนวณได้4บวก8เป็น2 2บวก9คงที่ได้1 2 3นะครับ ผลรางวัลออก910เข้าที่เลข1นะครับ และงวดปัจจุบันนะครับ หลักร้อยคือเลข9นะครับ9บวก9เป็น8หลักหน่วยคือเลข0นะครับก็เป็น0นะครับ8บวก0เป็น8 8บวก9คงที่ได้7นะครับ เราได้7 8 9นะครับเพราะฉะนั้นในสูตรนี้นะครับกับสูตรนี้ชนกันที่เลข9นะครับ ก็เน้นวิ่งรูดที่9นะครับ หากใครจะจับประกบกันก็ลองดูนะครับ2ตัวบนนะครับคู่โตนะครับก็จะเป็น97นะครับ98 99 07 08 09แล้วก็27 28 29นะครับ อันนี้คือ2ตัวโต๊ดบนนะครับ ทีนี้นะครับเราไปดูสูตร10หน่วยบน4ตัวของเราบ้างนะครับ งวดที่ผ่านมาไอ้สูตรที่เดินต่อก็ดันมาหลุดนะครับไอ้สูตรที่หลุดก็ดันมาเดินต่อนะครับ แต่งวดที่ผ่านมาเน้นให้ที่0กับ9นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้หลุดนะครับออก910เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็จะปรับสูตรทั้งหมดเป็น5ตัวเลยนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็สูตรนี้ก็จะใช้เป็นบวก5แทนนะครับ ก็จะเป็น9บวก0นะครับ ใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับ9บวก0เป็น9 9บวก5คงที่ได้4 5 6 7ครับ ก็ได้4 5 6 7 8นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เลขเด่นเราคือ902ก็มาจับนี่ได้เลยนะครับ เป็น49 40 42นะครับ59 50 52 69 60 62นะครับ79 70 72 89 80 82นะครับ ตัวที่เน้นนะครับก็จะเป็น9กับ0นะครับในงวดนี้นะครับ มาดูสูตรนี้กันบ้างนะครับ สูตรนี้ก็จะปรับเดิมเป็น5ตัวเหมือนกันนะครับ ก็จะได้3บวก1เป็น4 4บวก7นะครับได้1นะครับ ก็จะได้1 2 3 4 5นะครับ ขอเน้นไปที่3 4 5นะครับสูตรนี้ ถ้าสูตรเดินต่อนะครับ ก็จะเป็น4ชุดนี้นะครับ หรือใครจะนำ5ตัวนี้มาประกบกันนะครับ1 2 3 4 5บวก4 5 6 7 8นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับถ้า902เดินต่อนะครับตัวที่ชนกันก็คือ4กับ5เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ตัวเน้นเลยนะครับก็จะเป็น นี่ชุดรองนะครับ52นะครับตัวนี้ก็คือ49 40 59 50นะครับ42 52นะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็เป็นเพียงแนวทางให้เพื่อนได้นำไปวิเคราะห์และพิจารณากันอีกนะครับ อีกครั้งนะครับถ้าชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบมองผ่านนะครับ เลือกวิ่งรูดนะครับในงวดนี้ ชอบ9ให้เลือก9นะครับ ถ้าชอบ2กับ3ก็เลือก2กับ3นะครับ มี2กับ3 3กับ4นะครับ แล้วก็9นะครับยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ส่วนเด่นบนได้คือ902นะครับ ครับก็ขอจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสูตรหวยลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่27 พฤศจิกายนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ